พระอาทิตย์ยามค่ำที่สุรินทร์นะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี สีทองแดงสวยมากเลย จ้ะ เรา วันนี้เราออกมารับลูกชายนะคะ เรามาดูพระอาทิตย์ ตก แสงพระอาทิตย์ตกที่สวยงามนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดู สวัสดีค่ะ เราพาเพื่อนๆมาดู ท้องฟ้าสีทองนะคะ เพื่อนๆ จ้ะ งามหลาย เรามองเห็นวันนี้พระอาทิตย์สวยมากค่ะ มาดูพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าสวยงามขนาดไหน จ้า วันนี้เป็นสีแดง สีทองแดงกับ ท้องฟ้านะคะเพื่อนๆ เราให้ดูบรรยากาศ ท้องฟ้ายามเย็นกันนะคะ มาดูฟ้าสีแดงนะคะเพื่อน เอฟ ซี ทุบดวงจันทร์ เราอยู่ค่ำนี้ที่สุรินทร์นะคะ เรามาดู เราอยู่ซอยหมู่บ้าน วัดชุมพลสุทธาวาสนะคะ ในสุรินทร์นะคะ นี่เรามา รับลูกลูกมาขายของก็ ให้ดูบรรยากาศ เงียบนะคะ พอดีเราเห็นท้องฟ้าสวยนะคะ เราก็เลย หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดู แล้วก็ดูบริเวณแถวนี้นะคะ เงียบ ตึกรามบ้านช่องที่สุรินทร์เรานะคะ ก็จะดูบรรยากาศมันก็จะเงียบๆ เราไม่สามารถ เพราะว่ามีตึกบังนะคะพอดีเรา เห็นท้องฟ้าสวย สีทองแดงจากท้องฟ้าสวยเราก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ อยากถ่ายภาพบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ เราไม่เคยได้มาดูท้องฟ้า ตอนพลบค่ำนะคะ เลยพาเพื่อนๆมาอยู่วันนี้เราอยู่ ข้างวัด จุมพลสุทธาวาสนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะตึกรามบ้านช่องแถวสุรินทร์ก็จะประมาณนี้นะคะเงียบ เงียบนะคะ ก็ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มา ดู ดูพระอาทิตย์สวยๆเสร็จแล้วก็ มาดู แถว สุรินทร์นะคะ เงียบ ก็เงียบสงบดีนะคะไม่พลุ่งพล่านอะไร นะคะ ถ่ายให้ดูบริเวณสุรินทร์นะคะ พอดีวันนี้เรามีโอกาสได้มารับลูกนะ เราก็เลย เห็นพระอาทิตย์สวยๆเราก็เลย กล้องขึ้นมาถ่าย แล้วก็ ออกจากห้านาที เดินขาเข้ามาในซอยนะคะ เราออกมาไม่ทัน พระอาทิตย์สีทองแดงสีแดงนะคะ สวยงามมาก เราก็เลย อยากให้ เอฟ ซี ดู พอน้อยน้อยคนนะคะจะมีโอกาสได้ เห็นพระอาทิตย์ขนาด ป้าเองยังไม่มี ค่อยมีเวลาได้ดูพระอาทิตย์ หมาเห่าแล้ว ก็จะถอยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหมากัด ให้เพื่อนๆดู ตอนพระอาทิตย์ตกดิน หมาไล่นะคะเราต้องถอยหลังกลับมาเลยนะคะเพื่อน จะดูนะครับ ชมวิวยามค่ำนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ฝากติดตามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เราก็คือก็คือ สุรินทร์ยามพบค่ำนะคะ เรามาก็ถึงก็เย็นแล้วนะคะพอดีเราเห็นท้องฟ้าเป็น สีชมพูสวยมากเลยเราก็เลย หยิบกล้องขึ้นมา ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ก็ ว่าจะเข้าซอยนั้นแล้วไปดูพระอาทิตย์ แสงสวยๆแต่ หมาเห่านะคะหมาไล่ <laughs> เราก็ต้องถอยค่ะเรายอมแพ้หมาดีกว่าโดนหมากัดนะคะเจ็บด้วย ค่ะฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ติดตามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีใหม่ๆแล้วเราจะ ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ จะ ไม่เน้นสาระนะคะแต่เน้นความสวยงามนะคะเพื่อน วันนี้ความสวยงามล้วนๆนะคะ ธรรมชาติยามเย็นที่สุรินทร์นะคะ ให้ดูชมกัน ก่อนพบค่ำนะคะ ค่ะก็วันนี้ เราได้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ชมธรรมชาติที่สุรินทร์เรานะคะ ยามค่ำนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ